สวัสดีครับรหัสดาว78รายงานตัวครับ เราจะมาช่วยชี้ช่องบอกช่วงเวลาวิเคราะห์กันไปตามรหัสดาวเพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจและเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์ฝากกดติดตามแล้วก็อย่าลืมติดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคำทำนายเดือนต่อไป ในเดือนนี้นะครับมีบริการตรวจสอบลัคนาราศีให้ฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่าย มีขั้นตอนง่ายๆดังนี้นะครับขั้นตอนที่1เพียงท่านส่งวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดจังหวัดที่เกิดนะฮะไปที่คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ ขั้นตอนที่2นะครับ แอดไลน์ของท่านมาที่ Line @star78 star78 นะครับ ทักเข้ามาครับแจ้งชื่อของท่านจะทยอยตอบลัคนาราศีและส่งรูปดวงชะตาของท่านไปทาง Line @star78 ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆครับทำให้ครบทั้ง2ขั้นตอนนะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับในเดือนตุลาคมนี้นะฮะ ท่านคงจะค่อยๆทำความคุ้นเคยกับการที่มีดาวพระราหูมา ทับลัคนาของท่านอยู่นะครับจริงๆแล้วก็ไม่ค่อยอยากจะมีใครคุ้นเคยกับ สภาวะการแบบนี้หรอกครับแต่ว่ามันจะต้องเป็นอย่างนี้ไปอีกอย่างน้อยๆก็ นะฮะ รวมเวลาแล้วก็1ปีครึ่งนะ18 เดือนนะครับ ทุกครั้งที่มีเปลี่ยนภพของดาวพระราหู ในทุกๆครั้งเนี่ย ก็ต้องมีราศีใดราศีหนึ่งนะที่ถูกทับตนุลักษ์นะฮะ ตอนนี้ก็เป็น ท่านเป็นเจ้าภาพนะครับเมื่อช่วงที่แล้วเป็นของดาวของชาวราศีมิถุนครับ ก็ ทุกๆ18 ปีเนี่ยทุกคนจะต้อง โดน1ครั้งนะครับจนกว่าจะหมดอายุขัยนะครับ ไม่ต้องกลัวครับหากเรารู้ว่าเราต้องเจออะไรบ้างเตรียมตัวเตรียมใจไว้ได้บ้างก็คงพอรับกันได้นะครับ บางคนนี่ไม่รู้เหนือรู้ใต้เลยครับทำทุกอย่างเหมือนเดิมนะแต่ก็จะสงสัยว่าทำไมผลลัพธ์มันไม่เหมือนเดิมนะฮะต้องยอมรับอยู่อย่างหนึ่งว่าการที่ถูกเงามืดทับนะหรือถูกกระแสลมใหญ่ มาปั่นป่วนเนี่ยจะ ทำให้มันเกิดความสงบราบเรียบเนี่ยหรือว่าความคงที่ของสิ่งต่างๆเนี่ยมันคงจะเป็นไปไม่ได้ ยิ่งดาวราหูเนี่ยเป็นดาวการงานของท่านด้วยแล้วเนี่ย ความนิ่งของงานความชิลของการใช้ชีวิตมันก็ต้องมีการเปลี่ยน ไปบ้างนะเปลี่ยนแปลงไปมากจริงๆนะฮะแล้วท่านต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างดูแลสุขภาพของท่านให้ดีนะครับเพื่อรับกับการเปลี่ยนแปลง แล้วก็ การงานแน่นอนครับมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา จะมีความไม่เป็นเวลานะครับอาหารการกินเนี่ยต้องเตรียมให้พร้อมนะครับ อดเนตร หิวนี่ลมขึ้นเลยนะครับเพราะว่าราหูนี่เป็นธาตุลมนะฮะลมต่างๆที่อยู่ในร่างกายลมขึ้นเบื้องสูงลมในกระเพาะลมในเส้น เคลื่อนไหวร่างกายให้มากๆเข้าไว้ฮะราหูไม่ชอบให้อยู่หยุดนิ่งนะฮะ ก็รับต้องลมมันก็จะถูกระบายออกไป มีโอกาสให้พักผ่อนให้เพียงพอนะครับผมมีโอกาสให้พักผ่อนให้เพียงพอ นะฮะ ก็ ท่านอาจจะเคยได้ยินคำว่าราหูล้วงทรัพย์มาบ้างนะครับ ก็มันจะเป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งนะครับ เรื่องถ้ามันเป็นอย่างนี้เนี่ยก็ขอแนะนำว่าของฟุ่มเฟือยหรือเรื่องต่างๆก็ต้องพยายาม กั้นอกกั้นใจแล้วครับนะฮะตัดออกไปบ้างนะครับ มีหนี้เนี่ยพยายามเอาเงินไปใช้หนี้นะฮะ เงินใช้ประจำเนี่ยราหูเขาไม่เบียดเบียนแล้วครับไม่ถึงกับอดตายนะครับ มีหนี้เอาไปใช้หนี้เนี่ย เงินมันจะเข้านะฮะเงินมันจะเข้านะฮะแต่ว่าถ้าจะพยายามเก็บเงินเก็บทองเอาไว้เนี่ยมันจะเก็บไม่ค่อยอยู่ครับเก็บไม่ค่อยอยู่ถ้าอยากจะเก็บเงินเก็บทองจริงๆเนี่ยต้อง ฝากไว้กับคู่ครองหรือพ่อแม่นะครับ ก็18 เดือนเนี่ยจะว่า สั้นไม่สั้นนะจะว่า ยาวก็ไม่ยาวนะครับ อดทนให้มากครับมันเป็นภาวะชั่วคราว ผ่านไปแล้วท่านจะเป็นคนใหม่เลยนะฮะมีความสามารถมากกว่าเดิมจริงๆนะครับ ดาวย่อยอื่นๆเนี่ยก็ยังเดินกันไปตามปกติแล้วครับแล้วก็จะทยอยทำให้เกิดการกระตุ้นในเรื่องงานเรื่องโปรเจกต์เรื่องอะไรต่างๆใหม่ๆขึ้นมาตามแต่ผู้ใหญ่ท่านจะบัญชาเดินทางไปตามกระแสของดาวครับเดี๋ยวก็จะ เกิดความคุ้นเคยกันไปเองนะครับไม่ต้องตกอกตกใจไปนะครับ ครับโดยสรุปแล้วเนี่ยความเปลี่ยนแปลงเนี่ยมีแน่นอนนะครับมีแน่นอนนะฮะแต่ว่า ก็ต้องพยายามทำความคุ้นเคยกับความเปลี่ยนแปลงต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะฮะดาวย่อยๆยังเดินดีอยู่ครับดาวย่อยๆยังเดินดีอยู่นะฮะรอไปถึงสักช่วงประมาณต้นปีหน้าเนี่ยนะฮะการงานอะไรต่างๆก็จะ กลับมาเรียกว่าดีในระดับ เดิมหรือว่าใกล้เคียงเดิมเลยทีเดียวเพียงแต่ว่าการเงินการทองเนี่ยมันจะมีเรื่องของการให้ใช้ให้จ่ายอยู่เยอะพอสมควรนะครับแล้วก็เก็บเงินยากเราจะเก็บออมเงินได้ยากจริงๆเน้นใช้หนี้ไปก็แล้วกันนะครับ โปรดเมตตากดแชร์กดไลค์และกดติดตามนะครับคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจในการทำคลิป รหัสดาว78สวัสดีครับ